เหี้ยเตาเหรอวนอยู่นั่นแหละ
ไอ้ตัวนี้บวกหกห้าล้านเอง
ตอนนั้นไปด้านไหนเลยกูกำลังจะกลับเลย
มือสั่นนะมึงกูมือสั่นแล้วนะมึง
เปิดเปิด
มือสั่นแล้วนะมึง
เตาไม่ก็ให้ไอ้วนอยู่ข้างใน
ติดเก้าเหรอ
มาเลยมาบวกแปดอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ย
กดเลยอย่างนี้กดเลยโอ้อย่างนี้ต้องกดแล้ว
จะแตกไอ้เหี้ยจะแตกกด
ไม่
แต่แต่
ลง
ไม่เอา
อยู่นั่นแหละต้องแตกนะ
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้เฮ้ยไม่ได้
โอ้ตัวจะเลิกอีกรอบ
เจ็บ
โอ้ยเย้ดิโอ้เย้มันเป็นไม่ได้เฮ้ยอยู่ไม่ได้
เยอะ
เพื่ออะไร
ฮะเอามาขายไปเดี๋ยวกูซื้อให้
กูกูกูคิดกูคิดมึง เนี่ย
เราจะบวกสิบกัน
นี่ดีกว่าที่กูสัญญาไว้ห้าล้านเลยนี่
ครับไปเลย
ชนไปชนไป มันบวกหกต้องชนกันสองครั้งสิบสองครั้งสิบสองครั้ง
คุณละเบื่อการชนของมึง
เออ
แล้วจะติดไหมล่ะจะติดไหมล่ะ
ตายแล้วกัน ไม่เกี่ยวเลยเอามึงลองไปกดอ่ะ
ไม่เอาเอา หนึ่ง สอง
ปล่อยไป สาม
เฮ้ยเราไปหาอะไรกินกันเลย
เพิ่งเพิ่งรอตีก่อน
เอ้ย เอ้ย
เดินก็มามันอาจจะนับอยู่เลย
เอ้ย หากินไหม
นะ
เออเออเลย
เดี๋ยวก่อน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 ดูก่อนดูก่อนห้าแล้ว
ดูดูกันดูกัน
ดูก่อนดูก่อน
ก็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 
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอ้ยเดี๋ยวดู รอรอเรื่องที่อัปเดตเลย
อ๋อหก
หกก่อนเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
บาสบาสบาส
สิบสองครั้ง
บาสแม่ต้อง
ชักวายอยู่
เจ็ด
ยังรออยู่
ถ้าติดอะถ้าติดได้อะไร
ไม่ชักวายต่อ
ถ้าติดได้อะไร
นี่ก็
แปด
นี่ก็แม่งตาย
ติดถอดติดถอดเสื้อเว้ย
ติดเสื้อ
แล้วแล้วพี่ขอขอ
เก
ไอ้ทอดเสื้อท้
พี่ขอที
า
อดกางเกงเท่ากันเลยนะตอนเดียวกันเลยนะ
อืม อืม
แล้วขออยู่แฟนตอนนั้นเลยนะ
สิบ อืม ไอ้เหี้ยอะ
มึงดูเลย มึงจำไว้เลยมึงจำไว้เลย
สิบ เอ็ด
อัน
ถ้าถ้าถ้าตรงนี้ติดกลางวันนี้เลยนะ
วันนี้ วันนี้
สิบ
แบบผู้หญิงกำลังนั่งกินข้าว
สิบสองแล้วกดเลยกดกดกดเลยกดเลยกดแล้วไอ้จิ๋ว แค่พวกหกเองมันต้องลดเลยรอบหรอก พวกหกมันบวกกันง่ายๆแหกเยอะไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ย
ติดติด
พวกมึงไม่ได้ถอดเสื้อเลยเว้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ย
ด้วยกลางวันนี้ด้วย
มือดีด้วยมือดี
คุย นี่มือดีด้วย
โคตรโหดอะแม่ง
ผมก็ยัง